สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำเทคนิคการรดน้ำการให้น้ำนะคะ ในอายุเห็ดนะคะ สิบถึงสิบห้าวันนะคะ คลิปที่ผ่านมานะคะ เป็นช่วงอายุ แปด วันนะ ที่เราให้รดน้ำพื้น สาม ครั้งเช้ากลางวันเย็นควบคู่กับการโปรยน้ำตอนกลางวันนะคะ ก็ทำอย่างนั้นมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงวันที่ สิบ นะคะ เห็ดอายุได้ สิบ วันนะคะ เราก็จะเพิ่มการให้น้ำนะคะ จากเดิมที่เราโปรยน้ำแค่ตอนช่วงกลางวันนะคะ เราก็เปลี่ยนมาโปรยน้ำนะคะ ตอนช่วง สิบเอ็ด โมง แล้วก็ตอนบ่ายสองค่ะ แล้วเราก็ราดน้ำพื้นนะคะ สี่รอบด้วยกันนะคะ นั่นก็คือตอนเช้า สิบเอ็ด โมง แล้วก็ช่วงบ่ายสอง แล้วก็ช่วงเย็นจ้า การโปรยน้ำในที่นี้นะคะ ก็คือรดน้ำแบบผ่านๆนะคะ ไม่ได้ตั้งใจรดให้เปียกโชกทั่วทุกดอกทุกก้อนนะคะ ก็คือรดผ่านๆไปนะคะ เราจะยังไม่ให้น้ำเยอะเท่าไหร่นะคะ เราจะไปเน้นให้น้ำเยอะในช่วง อ่า ที่เห็ดใกล้เก็บได้แล้วนะคะ อย่างเห็ดอายุช่วงนี้นะคะ ช่วงที่เป็นดอกกุหลาบสวยๆแบบนี้นะคะ เราก็จะเริ่มขยายเวลานะคะ ในการราดน้ำพื้นนะคะ เป็นสี่เวลา แล้วก็ให้น้ำสองเวลานะคะ ตั้งแต่วันที่สิบเป็นต้นมานะคะ วันที่สิบในที่นี้ก็คือ สิบ วันหลังจากที่เราขึ้นแขวนนะคะ นั่นก็คือทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือราดน้ำพื้นเช้านะคะ แล้วก็ สิบเอ็ด โมง บ่ายสอง แล้วก็ช่วงเย็นนะคะ แล้วก็เพิ่มการให้น้ำโปรยน้ำนะคะ ช่วง สิบเอ็ด โมงกับช่วงบ่ายสองเนาะ ใครที่ไม่เข้าใจนะคะ ก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักเพจมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแพนให้ดูทั่วๆนะคะ นี่นะ นะคะ พื้นของเรานะคะ แล้วก็โรงเรือนที่เพาะของเรานะคะ จะต้องมีความชื้นนะคะ หล่อเลี้ยงดอกเห็ดอยู่ตลอดนะคะ ไม่ว่าดอกเห็ดจะเปียกหรือว่าจะไม่ ไม่ได้รดน้ำนะคะ เราจะมีความชื้นนะคะ ภายในโรงเรือนหล่อเลี้ยงตลอด ไม่ให้ดอกเห็ดเราแห้งนะคะ ไม่ให้ดอกเห็ดเราเหี่ยวกระด้างนะคะ